สวัสดีครับ อยู่กับผม New Minibike นะครับ วันนี้ผมมีหนังสือของ BNK มารีวิวนะครับ เป็น 16 อันดับที่ได้รับการเลือกตั้งนะครับ1ถึง16 นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคร่าวๆนะครับ อันนี้คือ center ของเพลงที่ 9 นะครับ ของซิงเกิลที่ 9 ได้รับการเลือกตั้งสูงสุดนะครับ เป็นอันดับ 1 เป็นเจนนะครับ ก็จะเป็นรูปต่างๆ พร้อมกับประวัติเรื่องราวนะครับ รูปตอนสมัครการลงเลือกตั้ง บัตรโหวตเลือกตั้งก็เป็นของ HighTension นะครับ ก็มีเลือกตั้งรอบนี้มีอัญมณีด้วย อัญมณีตามลำดับ แล้วก็เป็นลำดับนะครับ ผลด่วนลำดับผลด่วน 24 ชั่วโมง อะไรกันนะประมาณนี้ อันนี้เป็นโปสเตอร์เลือกตั้งนะครับ แล้วก็จะมีรูปเล็กๆน้อยๆครับ นี่เปิดคร่าวๆดีกว่า นี่เป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเล่มนี้ก็มีรูปแถมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเราจะได้ member คนไหน 1 2 3ได้เป็น เนยนะครับ อันดับ 6 นี่คือภาพรวมของ หนังสือนะครับ แล้วก็ได้เป็นรูปคุณนุ้ยมานะครับ หรือน้องเนยนั่นเอง ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ